เมาส์สนั่นเจ็ดย่านน้ำ นางเอกม.ฤทธิ์เยอะมาทำงานสายแต่ขอกลับก่อนแถมคุณแม่ของนางก็วีนเก่งสุดๆงานนี้ชาวเน็ตชี้เป้าเพียบชาวขาเผือกไม่ต้องพักกันแล้วช่วงนี้ข่าวคำใบ้ข่าวแฉมีออกมาให้สืบกันอย่างต่อเนื่องล่าสุดทางเพจดังจอมแฉกระตุกดาราได้ออกมาทิ้งปมร้อนให้ชาวเน็ตทำงานกันอีกแล้วงานนี้เป็นเรื่องของนางเอกม.แผงฤทธิ์ในกองถ่ายมาสายแต่อยากเกาบอก่อนแถมคุณแม่ของชีก็วีนเก่งสุดๆเรียกได้ว่าฤทธิ์เยอะไม่แพ้กันอุ้ยแรงดาราสาวมั่นหน้าจัดคิดว่าสวยชอบทำตัวเหยียดคนอื่นไว้ใครกันอยากมีตัวตนในสังคมไฮโซแต่ติดเงินไม่ยอมคืนอุ้ยแซบเปิดคำใบ้นักแสดงซีรีส์วายปลอมฐานะหลอกยืมเงินแล้วไม่คืนเพจดังแฉนางเอกมะฤทธิ์เยอะแถมคุณแม่ก็วีนเก่ง ล่าสุดทางเพจดังกระตุกต่อมเผือกได้ออกมาโพสต์ข้อความแฉนางเอกท่านหนึ่งที่มีอักษรย่อมอที่ฤทธิ์เยอะสุดๆโดยได้โพสต์ข้อความว่านางเอกดังฤทธิ์เยอะอักษรย่อมอนัดกองถ่ายพรีเซนเตอร์ตัวหนึ่งกองนัด 9 นาฬิกาแต่ชีเล่นมา 11 นาฬิกาแต่งหน้าทำผมรวม 2 ชั่วโมงทางกองติดต่อขอคิวตั้งแต่ 9 นาฬิกาโมงจนถึง 16 นาฬิกาโมงเย็นแต่ยังไม่ถึง 16 นาฬิกาชีเล่นถามว่าใกล้เสร็จหรือยัง ถ้าเลยเวลาขอเพิ่มค่าตัวนะคะฝั่งแม่ของชีก็ร้ายใช่เล่นวีนไปทั่วเรื่องเยอะไปหมดตั้งแต่เรื่องเวลาไปจนถึงเรื่องไฟว่าส่องหน้าลูกตัวเองแล้วร้อน มาก็สายทำงานน้อยกว่าที่ติดต่อไว้ทางทีมงานก็ต้องเร่งรีบไปทุกอย่างส่วนไฟส่องหน้าก็ร้อนบ้างเป็นปกติไหมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมศิลปินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวงการบันเทิงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกระตุกต่อมเผือกทางด้านชาวเน็ตต่างก็ออกชี้เป้าคำใบ้มากมายอาทิคนที่ผอมหรือเปล่ากลิ่นหมากฝรั่งใบ้แค่นี้อีกใช่กลุ่มที่นินทาหรือเปล่าสองพยางค์ไหมนะคนที่โสดมาสักพักไหม